ถึงเรื่องราคาสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะหลายๆอย่างก็แพงขึ้นนะคะผู้ประกอบการร้านแก๊สค่ะและก็ร้านอาหารในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเขาเตรียมรับมือรัฐบาลจะปรับขึ้นราคาแก๊สในวันที่หนึ่งเมษายนนี้ค่ะวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรึงราคาแก๊สแล้วก็ควบคุมราคาสินค้าค่ะ
ครับ อืม
และว่านะคะผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปยังร้านซิริแก๊สสาขาสองย่านถนนสัจกุลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะก็พบว่าขณะนี้นะคะราคาแก๊สหุงต้มเนี่ยทั้งสิบห้ากิโลกรัมจะอยู่ที่สามร้อยสี่สิบบาทโดยจะมีการตรึงราคานี้ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกห้านะคะก่อนที่รัฐบาลจะประกาศปรับขึ้นราคาในวันที่หนึ่งเมษายนนี้ค่ะหลังน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกยังมีความผันผวนทำให้รัฐบาลมีแผนปรับราคาแก๊สหุงต้มขึ้นอีกกิโลกรัมละหนึ่งบาทหรือว่าหลังจากนั้นอาจจะมีการปรับสูงขึ้นไปอีกก็ทำให้ผู้ประกอบการทางร้านจำหน่ายแก๊สและก็ร้านอาหารตามสั่งบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าเดือดร้อนและก็ได้รับผลกระทบเนื่องจากต้นทุนที่ต้องเพิ่มขึ้นค่ะ
ทางด้านของนายอุมาตซีฮามัดกับเจ้าของร้านซีรีแก๊สบอกว่าราคาแก๊สหุงต้มประจำวันที่ สิบหก มกราคมนะครับน้ำหนัก สี่ กิโลกรัมราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทน้ำหนักเจ็ดกิโลกรัมกับราคา สองร้อยห้า บาทน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัมราคา สามร้อยสี่สิบ บาทน้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัมกับราคา หนึ่งพันหก บาทซึ่งยังเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับหากมีการปรับราคาแก๊สขึ้นอีกประชาชนก็จะได้รับความเดือดร้อนอย่างแน่นอนอีกทางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้ยังแพร่ระบาดนะครับยิ่งทำให้ยอดขายตกจึงอยากว่าในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเข้ามาดูแลตรึงราคาแก๊สให้อยู่ในราคาเดิมปล่อยเห็นใจลูกค้าตอนนี้ระดับผลกระทบทุกธุรกิจครับ
ร้อนแน่นอน แล้วก็การค้าขายตอนนี้มันยิ่งแย่เข้าไปอีก เพราะทุกอย่างมันจะขึ้นราคาหมด ยิ่งแก๊สขึ้นเข้าไปอีก ยิ่งอาหารทุกอย่างมันก็ขึ้นตามมาทุกอย่างหมดเลย เพราะว่าตั้งแต่เริ่มโควิดขึ้นมาเนี่ย ยอดมันก็ต่ำลงมาเกือบเกินครึ่งแล้วอะแล้วก็ยิ่งมาตอนนี้ราคามันยิ่งสูงขึ้นอีก ก็ยิ่งเพิ่มเข้าไปอีก ถ้าว่าตรึงราคาให้มันอยู่ในราคาเดิมได้มันเป็นการดีที่สุด เพราะประชาชนมันเดือดร้อนมากตอนนี้ทุกกิจการเลยอ่ะตอนนี้ไม่ว่าเรื่องเรื่องไม่ว่าร้านร้านอาหาร
นางสาวสาวิตรีเลือนลอยเจ้าของร้านอาหารตามสั่งโกดำนะคะก็บอกว่าหากมีการปรับราคาขึ้นราคาแก๊สก็จะได้รับผลกระทบเพราะว่าต้องลงทุนเยอะขึ้นนะคะแต่ว่ารายได้และก็กำไรเนี่ยน้อยลงอีกทางในช่วงนี้ค่ะวัตถุดิบอื่นๆก็สูงขึ้นด้วยเช่นกัน
ครับ
อยากให้รัฐบาลนะคะพิจารณาไหมหากว่าในวันที่หนึ่งเมษายนนี้จะมีการปรับขึ้นราคาแก๊สหุงต้มก็อาจจะต้องปรับราคาอาหารด้วยเพราะว่าไม่งั้นจะขาดทุนค่ะ
ช่วงนี้หลายอย่างขึ้นละขึ้นราคานะครับหมูก็ขึ้นไก่ก็ขึ้น
อืมใช่ค่ะ อืม
เมื่อกี้อะไรขึ้นนะแก๊สก็ขึ้นอาทีนี้ปุ๋ยก็ขึ้นแล้ว
แก๊สอืมแก๊สหุงต้มนะคะ ค่ะ
ไปดูกันครับตุนกันตรวจสอบกันบ้างนะครับทางด้านของจังหวัดสตูล
ก็เปิดเยอะขึ้น คนขายเยอะขึ้น คน คนซื้อน้อยลงค่ะ ใช่ค่ะ ต้องลงทุนเยอะได้กำไรน้อย ก็ต้องเพิ่มอะค่ะ เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นหลาย ๆ อย่าง อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ มาช่วยดูแลเรื่องค่าของค่าครองชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันดีขึ้น